สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับครีมอีกแล้วจ้า คลิปนี้นะคะครีมจะมาพูดถึงในเรื่องของไฟค่ะ ไฟหน้ารถ ไฟหลังรถ มีสัญลักษณ์เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วครีมว่าไปเริ่มกันเลยค่ะ
Les feux de voiture.
ไฟของรถยนต์ ไฟของรถยนต์นะคะ จะมีไฟบังคับ
Les feux obligatoires.
ไฟบังคับ
Les feux obligatoires. Les feux facultatifs.
ไฟเสริม
Les feux facultatifs.
ไฟเสริม เรามาเริ่มกันที่ไฟบังคับที่ด้านหน้ารถนะคะ
Deux feux de position.
ไฟหรี่สองดวง
Deux feux de position.
ไฟหรี่สองดวง ไฟหรี่สองดวงนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีขาว บางครั้งก็จะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะคะ สามารถมองเห็นได้ห่างออกไป 150 เมตรค่ะ พวกมันเนี่ยมีหน้าที่ทำให้รถคันอื่นเห็นรถของเราเท่านั้นนะคะ
Deux clignotants.
ไฟเลี้ยวสองดวง
Deux clignotants.
ไฟเลี้ยวสองดวง ไฟเลี้ยวนี้นะคะ มันก็ยังทำหน้าที่เป็นไฟฉุกเฉินด้วยค่ะ
Deux feux de croisement.
ไฟหน้ารถสองดวง
Deux feux de croisement.
ไฟหน้ารถสองดวง หรือว่าไฟต่ำนั่นเองนะคะ จะส่องสว่างอย่างน้อย 30 เมตรค่ะ ไฟต่ำอันนี้นะคะ ทางด้านขวาจะส่องสว่างมากกว่าทางด้านซ้ายค่ะ อันนี้ก็ออกข้อสอบเหมือนกันนะคะ
Deux feux de route.
ไฟสูงสองดวง
Deux feux de route.
ไฟสูงสองดวง ไฟสูงนะคะ เราสามารถเปิดใช้งานได้ในตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ และต้องไม่มีรถคันอื่น
Les feux facultatifs à l'avant.
ไฟเสริมด้านหน้า
Les feux facultatifs à l'avant.
ไฟเสริมด้านหน้า
Deux feux de brouillard avant.
ไฟตัดหมอกหน้า
Deux feux de brouillard avant.
ไฟตัดหมอกหน้า เราสามารถเปิดใช้งานไฟชนิดนี้ได้ในวันที่มีหมอก หิมะตก หรือว่าฝนตกหนักนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีหมอกแล้ว ไม่มีหิมะแล้ว หรือว่าฝนหยุดตกแล้วให้ปิดนะคะ ให้ปิดการใช้งาน
Deux feux d'angle.
ไฟมุมสองดวง
Deux feux d'angle.
ไฟมุมสองดวง ไฟมุมเป็นไฟเสริมหน้ารถที่สามารถติดตั้งกับรถบางประเภทได้นะคะ แล้วมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลย เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเมื่อตรวจพบการเปลี่ยนทิศทาง เอาง่ายๆก็คือ เมื่อเราเลี้ยวนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราเห็นได้ดีขึ้น
Feux adaptatifs.
ไฟปรับอัตโนมัติ
Feux adaptatifs.
ไฟปรับอัตโนมัติ ไฟปรับอัตโนมัติอันนี้นะคะ มันก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย อย่างเช่น การปรับจากไฟต่ำเป็นไฟสูง อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ
Deux feux diurnes.
ไฟวิ่งกลางวันสองดวง
Deux feux diurnes.
ไฟวิ่งกลางวัน2ดวง ไฟนี้นะคะจะใช้เปิดในตอนกลางวันนะคะ ช่วยทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นรถของเราได้ดียิ่งขึ้น
Les feux obligatoires à l'arrière.
ไฟบังคับที่ด้านหลัง
Les feux obligatoires à l'arrière.
ไฟบังคับที่ด้านหลัง
Deux feux stop.
ไฟเบรก2ดวง
Deux feux stop.
ไฟเบรก2ดวง
Deux clignotants.
ไฟเลี้ยว2ดวง
Deux clignotants.
ไฟเลี้ยว2ดวง ไฟเลี้ยวนี้นะคะ มันก็ยังทำหน้าที่เป็นไฟฉุกเฉินด้วยค่ะ
Deux feux de position.
ไฟหรี่2ดวง
Deux feux de position.
ไฟหรี่2ดวง
Un feu de brouillard arrière.
ไฟตัดหมอกหลัง1ดวง
Un feu de brouillard arrière.
ไฟตัดหมอกหลัง1ดวง